แสดงว่าพี่ชน ไทยแมนก็ไม่มาอยู่ตรงนี้ข้าวก็อยู่มันคงไม่อยู่ตรงนี้แล้วล่ะพี่
ไหนลองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยดิครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ก็เมื่อ เวลา 3:30 ผมรับโทรศัพท์จากคนงานในวัดให้มาดูกล้องวงจรปิดตรงนี้ครับ
ครับ
ปรากฏว่า ตู้บริจาคตรงที่อยู่ตรงนี้เป็นค่าน้ำค่าไฟ ได้หายไปก็ คือเขาเดินมาจากทางนู้นทีนึงแล้วเดินมาดูเดินวนมาบริเวณด้านนี้ครับ
ครับ
เพราะว่าประตูด้านนี้ล็อกอยู่
อืม
ล็อกแล้วก็ ตู้มันเป็นตู้ไม้แต่ข้างหน้าเป็นกระจก
อืม
ทีนี้ก็ ไม่มีใครอยู่บริเวณตอนเที่ยงเกิดเหตุช่วงเที่ยง14 นาที 15 นาทีไม่มีใครอยู่เลยบริเวณนี้แล้วก็ช่วงตรงนี้ก็ไม่มีคน
ครับ
ที่ทำงานมาพัก ส่วนคนทำงานวัดก็คือจะอยู่ทางด้านศาลาทางด้านนู้นครับ
อืม อ่าฮะ
ก็มีเหตุการณ์ก็ตามคลิป คือมันลื่นล้มคืออุ้มตู้มาแล้วคือลื่นบริเวณทางนี้ครับแล้วก็เดินออกไปก่อน
อ่า อืม
น่าจะเดินอ้อ
อืม
มมาเข้า มาดูลาดราวว่าตู้ตรงนี้ยังอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีใครยกไปแล้ว
อืม
พอต่อจากนั้นไม่เกิน5 นาทีครับก็เดินมาอุ้มตู้แล้วก็ออกไปทางนี้เลย
อืมจากดูกล้องวงจรปิดแล้วพอคุ้นหน้าคุ้นตาคนร้ายบ้างไหมครับ
จำไม่ได้ครับเพราะว่าอย่าง แสงมันมืดด้วยครับก็ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า คุ้นๆครับแต่ถ้าคุ้นๆก็น่าจะมีความหวังครับ
อืม และในตู้ค่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟเนี่ยพอมีเงินอยู่ในนั้นประมาณสักเท่าไหร่ครับ
3,000 ถึง 4,000ได้ครับ
3,000 ถึง 4,000ได้
ครับผม
และในวัดเนี่ยเคยมีเหตุการณ์โจรเข้ามาขโมยแบบนี้บ้างไหมครับ
มีครับรอบหนึ่งรอบแรกขึ้นไปบนศาลา
อืมน่าจะเป็นคนเดียวกันไหม
คาดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกัน
อ๋อก็เคยมี
เคยครับเคย
อ๋อแต่ครั้งนั้นก็จับไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะว่าข้างบนไม่มีกล้องวงจรปิดแต่ตรงเนี้ยคือ
อ๋อ
ลั้นครับ
อ่า
<laughs> ก็เลยมาลองติดไว้คือไม่ได้ลองอ่ะผมก็ คือในห้องเนี้ยของพระอาจารย์เขา
อืมอ่าครับ
คือของหายบ่อยอ่ะก็เลยลองมาติดไว้ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
สุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจดีครับ
ก็ขอให้ติดตามโดยไวครับเผื่อมันจะไปทำแบบนี้วัดอื่นก็ไม่อยากให้เขาไปทำครับ
โอเคครับ